มีเงินมาใช้หนี้แล้วเหรอ ไม่ใช่จ่ายแค่พันสองพันนะ
ค่ะ ฉันมาใช้หนี้ของฉันแล้วก็พนักงานทุกคน
มาเคลียร์หนี้เหรอ ใช้หนี้แบบนี้ปิดบัญชีไปเลยก็ได้นะ ก็เห็นได้ข่าวว่าเปิดบริษัทใหม่ใช่ไหมเงินน่าจะเหลือ พอไหมอ่ะ
แน่นอนค่ะ ถ้าพวกคุณไม่เล่นแง่อะไรกับพวกเราอีก
เงินของแรงงานพวกเธออะไม่ได้ทำให้ฉันรวยขึ้นขนาดนั้นหรอกนะ ไปเอาบัญชีของลูกค้ามาเลยค่ะ แล้วก็คำนวณให้ถูกต้อง ทบต้นทบดอกด้วยนะคะ
ดีครับ เพราะการปิดยอดหนี้ทั้งหมดเนี่ย มันจะต้องมีหลักฐานชัดเจน จะได้ไม่มีปัญหาที่หลัง
นี่ทนายสมชายค่ะ จากศูนย์ช่วยเหลือปัญหาหนี้สินประชาชน ฉันขอให้เขาเข้ามาดูรายละเอียดด้วยนะคะ เราจะได้เคลียร์หนี้กันให้จบสักที
ก็ได้ แต่ฉันจะให้ฝ่ายบัญชีของฉันคำนวณดอกเบี้ยให้ใหม่ แพงขึ้นหน่อยนะ
ได้ค่ะ ฉันและลูกหนี้ทุกคนพร้อมที่จะปิดบัญชีให้เร็วที่สุดอยู่แล้ว เราจะได้ไม่ต้องมีอะไรติดค้างกันอีก
ฉันเป็นตัวแทนจากลูกหนี้ อยากขอความเมตตาจากคุณพัชชาให้ช่วยคิดดอกเบี้ยตามที่กฎหมายกำหนดด้วยนะคะ ฉันเต็มใจ ที่จะจ่ายเงินต้นที่เหลือพร้อมดอกเบี้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ไงอะ ทุกคนที่มายืมเงินจากบริษัทของฉันเขาก็ต้องรู้อยู่แล้วนี่ ถ้าคุณมีบ้านมีรถ ทางเราก็ต้องคำนวณดอกเบี้ยตามที่กฎหมายกำหนดอยู่แล้ว แต่นี่อะไร พวกเธอไม่มีอะไรมาค้ำประกันเลย ฉันก็ต้องคิดดอกเบี้ยตามความเสี่ยงอยู่แล้วปะ พวกเธอก็รู้อยู่แล้วนี่
แต่ที่ผ่านมาพวกเราจ่ายดอกเบี้ยให้คุณมามากพอแล้วค่ะ พวกเราแค่ต้องการจะปิดหนี้ ถ้าคุณจะคิดดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด พวกเราคงให้ไม่ได้ค่ะ
ถ้าจะมาไม้เนี่ย เราคงคุยกันไม่รู้เรื่อง กลับไปซะ
ถ้าคุณพัชชาบ่ายเบี่ยงไม่ให้ลูกความผมใช้หนี้แล้วก็ เจอกันที่ศาลดีกว่าครับ
เอาเลย เอาสิ จะกี่ศาลฉันก็ยอม ฉันยอมเสียเวลา แล้วอย่าหาว่าฉันใจร้ายก็แล้วกัน
ผมว่าเรื่องนี้เนี่ย ปล่อยให้ฝ่ายสินเชื่อเขาจัดการกันเองดีกว่าคุณประชา
ได้ไงอะ นี่มันผลประโยชน์ของบริษัทนะฉันไม่ยอม
ผมก็ไม่ยอมให้คุณทำเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกัน เอาเป็นว่าตกลงตามนี้นะครับ เชิญได้เลยครับ ช่วยปิดบัญชีพวกเขาด้วยครับ
ได้ค่ะคุณชานนท์
หนังสือบอกเลิกสัญญาเงินกู้ มีนาไปเคลียร์หนี้ที่บริษัท เอช พี Business มาให้ละ ต่อไปนี้ทุกคนก็เป็นอิสระบ่ต้องเป็นหนี้นอกระบบแล้ว
มีนา อ้ายขอบใจหลายๆเด้อมีนา อ้ายบ่คิดบ่ฝันเลยว่าสิเบิดหนี้เร็วปานนี้ ตอนแรกอ้ายก็อยากให้เขามายึดรถอ้ายไปซะให้มันแล้ว สิได้กลับไปหาลูกหาเมีย แต่ก็กลับไปก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังกิน
ข่อยคือกันเด้อมีนา เงินแสนหนึ่งเนี่ย มันอาจสิบ่หลายสำหรับคนอื่น แต่สำหรับคนหาเช้ากินค่ำอย่างเฮาเนี่ยมันก็หนักเติบอยู่แม่นบ่ ไหนแต่หาเงินใส่ดอกเขาแต่ต้นก็ทอเก่า ขอบใจหลายเด้อมีนา
อ้ายขอบใจหลายมีนา
จ้าบ่เป็นหยังทุกคนต่อไปเนี่ยทุกคนก็ตั้งใจเฮ็ดงานซอยกันนำพาบริษัทดอกหญ้าสารพัดช่างเนี่ยให้เติบโตไปนำกันแล้วก็เจริญเจริญเลย เนาะ
เอ้ยเอ้ยมีนา เอ้ยขอทางหน่อย คลิปที่เราถ่ายตอนเปิดบริษัทเมื่อวานเนี่ยมีคนเข้ามาเบิ่งหลายแห้งแล้วก็มีพี่น้องชาวแรงงานเนี่ยสนใจอยากเข้ามาสมัครงานเพียบเลยเอ้ย
บ่
ใส่ใส่ดู
ใส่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 
ป้าดมีนาเป็นพันเลย
เฮ้ยบักหลายเลยอะเอ้ย เอาสิเบล ประกาศหางานเลย ทุกคนเข้าทำงานกันเลย
กันเด้อพี่น้องบ้านเฮาให้ฮักกันคือเก่าเป็นแรงใจให้กัน แย่งกันเด้อซอยอยู่กันไปฝันสิฮอดจุดหมายคันเฮาไปนำกัน